เย้ ดีใจที่นะนนท์ในที่สุดฟางก็ยอมไปเดทกับเธอสักที
สาวในฝันของแกเขายอมไปเดทกับแกแล้วแกต้องทำให้เขาประทับใจนะเว้ยนนท์
เดี๋ยวก่อนครับ เดี๋ยวคุณช่วยเอาอาหารที่เหลือๆเนี่ยใส่กล่องกลับบ้านให้ผมด้วยนะครับแล้วก็น้ำแข็งกับข้าวเปล่าด้วยนะครับ
น้ำแข็งนี่ก็เอากลับด้วยเหรอคะ
ผมชอบกินน้ำเย็นนะครับแต่ที่บ้านไม่มีตู้เย็น
ตกลงค่ะ
ถ้าอย่างนั้นเย็นนี้เจอกันนะครับ
เย้ ดีใจที่นะนนท์ในที่สุดฟางก็ยอมไปเดทกับเธอสักที
สาวในฝันของแกเขายอมไปเดทกับแกแล้วแกต้องทำให้เขาประทับใจนะเว้ยนนท์
เออรู้แล้วนะไปประชุมได้แล้ว งั้น ขอไปประชุมก่อนนะครับ
แหมฟางกว่าจะยอมไปเดทกับนนท์ได้เนี่ยเล่นเอาฉันเหนื่อยเลยนะ อืม แล้วเป็นอะไรอ่ะทำไมถึงทำหน้าอย่างนั้น
เราก็แค่ไปเดทกันอะเราอาจจะไม่ได้เป็นแฟนกันก็ได้อะ
แต่เท่าที่ฉันเห็นอ่ะนนท์เขาก็เป็นคนดีนะเหล้าไม่กินบุหรี่ไม่สูบเที่ยวก็ไม่เที่ยว
ถ้าดีได้ก็ดีไป ฉันจะเป็นคนไปขอนนท์แต่งงานเอง
บ้านะฟาง
ขอบคุณค่ะ นนท์มากินร้านนี้บ่อยเหรอคะ
ก็บ่อย ร้านนี้พอใช้ได้เลยแล้วก็ราคาไม่แพงด้วย ฟางอยากสั่งอะไรสั่งได้เต็มที่เลยนะ วันนี้มันเป็นเดทแรกของเราอะพี่อยากให้ฟางประทับใจที่สุด
ขอบคุณค่ะ
ทั้งหมดก็ห้าร้อยยี่สิบสี่บาทครับ
โหทำไมมันแพงแบบนี้ล่ะครับ อ๋อ โอเคครับ ผมสั่งกะเพรา แล้วก็น้ำเปล่าทั้งหมด หกสิบสองบาท นี่หกสิบครับ นี่ สองบาท ผมจ่ายส่วนของผมแล้วที่เหลือก็เป็นส่วนของน้องฟางจ่ายด้วยนะครับ น้องฟางสั่งแกงส้มชะอมทอด หมูกรอบทอดน้ำปลาแล้วก็ปลาหมึกชุบแป้งทอด มีแต่ของแพงๆทั้งนั้นเลยอะระวังใช้เงินไม่ถึงสิ้นเดือนนะครับ
ค่ะ นี่ค่ะ ที่เหลือทิปนะคะ
ขอบคุณนะครับ
เดี๋ยวก่อนครับ เดี๋ยวคุณช่วยเอาอาหารที่เหลือๆเนี่ยใส่กล่องกลับบ้านให้ผมด้วยนะครับ แล้ว อันเนี้ยมันจะหมดแล้วไม่เอาก็ได้ครับ แล้วก็น้ำแข็งกับข้าวเปล่าด้วยนะครับ
ได้ครับ
น้ำแข็งนี่ก็เอากลับด้วยเหรอคะ
ผมชอบกินน้ำเย็นนะครับแต่ที่บ้านไม่มีตู้เย็น
เดี๋ยวจัดการให้นะครับ
ขอบคุณครับ อืม คืนนี้นอนหลับฝันดีนะครับน้องฟาง
ขอบคุณที่มาส่งนะคะ
ครับ เฮ้ยเฮ้ยเออน้องฟางเออน้องฟางครับ
คะ
น้องฟางไม่คิดจะช่วยค่าน้ำมันพี่หน่อยเหรอครับพี่คิดไม่แพงนะครับร้อยเดียวก็พอ
ค่ะ
ถ้าเกิดวันไหนน้องฟางอยากไปไหนบอกพี่ได้เลยนะพี่มารับมาส่งให้คิดราคากันเอง
ค่ะ
ฟางเป็นยังไงบ้างเดทแรกของแก
อืม ฉันจะบ้าตายอยู่แล้ว กินข้าวก็ต้องช่วยจ่าย ค่าน้ำมันรถก็ต้องช่วยอีก
เฮ้ยถามจริง แต่ ฉันว่าแกอย่าเพิ่งตีโพยตีพายไปก่อนเลย ลองดูดูไปก่อนเขาอาจจะลองใจแกอยู่ก็ได้สมัยเนี้ยผู้ชายลองใจผู้หญิงมีตั้งเยอะแยะ
ลองใจเหรอ เขามีลองใจแบบนี้กันด้วยเหรอ ฉันว่าฉันไม่ไหวอะ
เฮ้ยใจเย็นก่อนฟางงั้นเรามาช่วยกันคิดดีกว่าว่าวันหยุดยาวเดือนหน้าถ้าเราไม่ไปต่างประเทศเราจะไปเที่ยวไหนกันดี
ฟางชอบทะเลไม่ใช่เหรอไปเที่ยวกระบี่กันไหม
เฮ้ยดีอะยังไม่เคยไปเลย
จะไปไหนกันเหรอครับ
อ๋อคือพวกเราว่าจะไปเที่ยวกระบี่กันนะนนท์
มีครบเลยทั้งทะเลภูเขาดำน้ำด้วย
เราไปเครื่องบินกันดีไหมเร็วดี
เออแต่ผมว่าเราไปรถทัวร์กันดีกว่าครับประหยัดดีแถมยังได้คุยกันตลอดทางด้วย
เออจริงด้วยเราจะได้เก็บเงินไว้ซื้ออาหารที่นั่นไงฟ้า
อืมอืมอืมก็ได้แล้วเราจะพักโรงแรมไหนกันดีอะ
ขอแบบพูลวิลล่านะ
ดีเอาแบบติดทะเลเดินลงไปไม่กี่ก้าวก็ถึงน้ำเลยเนาะ
งั้นฟ้าหาเลยนะเอาแบบมี room service ด้วยพอตอนเช้าผมจะแฮงก์อ่ะจะได้มีอาหารเสิร์ฟถึงห้องเลยไง
แต่ผมขอราคาโรงแรมไม่เกินห้าร้อยนะครับ
เฮ้ยนนท์มันจะมีไหมอะโรงแรมราคาแบบเนี้ยถ้ามีก็คงจะเก่าและโทรมมากเลยนะนนท์
ก็ลดสเปคลงหน่อยสิ ห้องนอนมีไว้แค่นอนแค่นั้นเองจะอยู่แพงไปทำไมอะ
แต่ห้าร้อยบาทเนี่ยมันจะปลอดภัยเหรอ
เราไปกันตั้งสี่คนเราก็แบ่งกันนอนห้องละสองคนช่วยกันดูไม่น่ามีอันตรายอะไรอะ
เอางั้นก็ดีเหมือนกันนะผมจะได้มีเงินไว้ซื้อเครื่องดื่มด้วยไง <laughs> สุดยอด
ทุกคน ฟังทางนี้ ฉันจองตั๋วรถทัวร์แล้วก็จองโรงแรมเรียบร้อยแล้วนะ
เก็บคนละเท่าไหร่อะฟ้า
คนละห้าพันอะพอจ่ายค่ารถทัวร์แล้วก็ค่าโรงแรมแล้วที่เหลือก็เป็นกองกลางเอาไว้กินไว้เที่ยว
ห้าพันเลยเหรอ อะไรกันเนี่ยมันไม่มากไปหน่อยเหรอฟ้า
ไม่มากหรอกนนท์แค่ค่ารถทัวร์ไปกลับอะก็พันแปดแล้วนะนนท์
เรื่องนั้นก็เข้าใจแต่ เรื่องกินนะสิเหล้านนก็ไม่กิน อาหารจุกจิกแบบผู้หญิงนนก็ไม่ได้กินถ้าหารเท่ากันแบบเนี้ย ก็ขาดทุนพอดีอะ
นี่นนท์ ถ้าเธอไม่อยากจ่ายอ่ะเธอไปเที่ยวคนเดียวก็ได้นะ
เอาฟ้าทำไมฟ้าพูดแบบเนี้ยนนผิดด้วยเหรอที่นนประหยัดอะ
แบบที่คุณทำอ่ะมันไม่ได้เรียกว่าประหยัดหรอก มันเรียกว่าขี้เหนียวแล้วก็เห็นแก่ตัว นี่ไงฟ้าที่ฉันบอกอ่ะคนแบบนี้เหรอจะมาเป็นแฟนที่ดีได้อ่ะ
นนท์ฉันว่าต่อไปเนี้ย เราเป็นแค่เพื่อนร่วมงานกันก็พอนะเพื่อนกินเพื่อนเที่ยวอ่ะ ไม่ดีกว่าฉันปวดหัว
งั้นกระบี่เราไปกันสามคนเนาะ ในส่วนของนนท์ที่ฟ้าจ่ายไปอ่ะเราก็หารสามเอา
โอเคเลยตามนั้นเลยนะฟาง นี่ไอ้นนท์ ฉันไม่คิดเลยนะเว้ยว่าแกจะเป็นคนแบบนี้เนี่ยตอนแรกที่ฟางเขาเล่าให้ฟังว่าที่ไปเดทกับแกฉันยังเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งแต่ตอนนี้ฉันเห็นชัดเลยว่าแกไม่ไหวจริงๆ
นี่อะไรวะเนี่ยทำไมทุกคนมองนนท์แบบเนี้ย ผิดด้วยเหรอที่ประหยัดอะ
กับแฟนก็ไม่ออกเงินกับเพื่อนก็เอาเปรียบแบบเนี้ยอยู่คนเดียวไปเถอะ รู้ค่าของเงินเป็นเรื่องที่ดีไม่ใช่ขี้เหนียวแล้วเอาแต่เรื่องของตัวเองจนไม่รู้จักแบ่งปัน
ทีนี้สาวในฝันของแกเนี่ยก็ต้องยอมไปเดทกับแกแล้ว
อ๋ออยู่อยู่ที่พี่
อืม สมัยเนี้ยผู้ชายอ่ะเขาลองใจผู้หญิงกันตั้งเยอะแยะ <laughs> ใช่
เองอะพูด
หนูยังพูดไม่จบ
เออเอาขออีกทีขออีกที
แล้วเราจะพักโรงแรมไหนกันดีอะ
ขอแบบพูภูภู
ฟ้าหาย จะเรียกผลตามบท
ดีดีดีเอาแบบติดทะเล <laughs> ขอโทษ
แต่คงคงพอราคาโรงแรม
โรงแรม
เดี๋ยวเดี๋ยวโอเคโอเค
มันไม่ได้ผิดที่คุณประหยัดหรอก แต่มันผิดที่คุณอะ ขี้เหนียว
สอนสอน เอ้าแล้วทำไมพูดแบบนี้ล่ะฟ้าผมผิดนนท์ ขอโทษครับ